เจริญธรรมญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ก็อยากให้เห็นภาพบรรยากาศ ที่อาตมาได้เดินทางไปประเทศอินเดียนะ ที่ผ่านมาก็ไม่มีอะไรมาฝากนะ ก็มีแต่ภาพนะที่จับมารวมกันแล้วก็ให้ญาติโยมได้ดูเนาะนะ ส่วนเรื่องที่จะคุยต่อไปนี้อาจจะไม่เกี่ยวกับภาพทั้งหลายนะเอ่อดูดูรายการโหนกระแสแต่เขาตัดมาเป็นช่วงๆแล้วนะ ลง TikTok ลงนะสื่อออนไลน์ทั้งหลายนี่แหละ ก็นั่งดูอยู่นะ นั่งดูก็พินิจพิจารณาไปนะ คือจริงๆแล้วถ้าเราจะเอาประโยชน์ จากการแลกเปลี่ยนข้อมูลแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะ จากการนำเสนอของแต่ละฝ่ายเนี่ย ถ้าเราดูดีๆมันก็จะได้ประโยชน์นะ แต่ถ้าดูแบบเชียร์มวยเนี่ย ไม่เกิดประโยชน์ ดูแบบเชียร์มวยดูไง ก็แบ่งฝ่ายเชียร์ไปแล้วอะฝ่ายหนึ่งก็เชียร์โยมเบียร์ อีกฝ่ายหนึ่งก็เชียร์นะทางทีมอเวนเจอร์อย่างนี้ใช่ไหม <laughs> โอ้โห เทซะไม่มีนะ ทีมอเวนเจอร์นะ จริงๆแล้วนี่อาตมาพูดตามตรงนะอาตมาเป็นพระนะ แต่อาตมาเนี่ยเชียร์โยมเบียร์มากเลยนะ เพราะว่าอาตมายังไม่เห็นว่าโยมเบียร์ได้พูดทำลายศาสนาอะไรเลย แต่โยมเบียร์อาจจะพูดทำลายผลประโยชน์ ของผู้ที่มีผลประโยชน์นะ โทษทีนะ อาศัยศาสนาแล้วแอบแฝงทำมาหากินอยู่ในศาสนาเนี่ยนะ จากยัญญพิธีต่างๆ จากพิธีกรรมต่างๆ หรือบางทีก็หลอกเสกสร้างอะไรขึ้นมา คือโยมเบียร์พูดเนี่ยอาตมาไม่รู้นะ ในเชิงลึกเราไม่รู้ อาตมาก็ยังไม่ได้ยินโยมเบียร์สอนธรรมะที่เป็นเรื่องลึกๆเท่าไหร่หรอก แต่เรื่องพื้นฐานที่ทำให้เกิดปัญญาเกิดสัมมาทิฏฐิ มีความรู้ความเห็นความเข้าใจศาสนาเนี่ย เบื้องต้นเนี่ยนะที่ไม่หลงไปกับพิธีกรรม หลอกลวงทำมาหากินอะไรนี่อาตมาว่าโยมเบียร์พูดได้ดีนะพูดได้ดีทีเดียวล่ะนะแล้วก็กระตุ้น จริงๆแล้วอาตมาก็สัมผัสอยู่กับผู้คนระดับพื้นฐานอยู่มากนะ เท่าที่เสียงโยมสะท้อนมานี่เขาเชียร์โยมเบียร์นะเขาไม่ได้เชียร์พระนะ และเขาด่าพระอีกต่างหาก เนี่ยพระคุณเจ้าทั้งหลายจะไปออกรายการกับโยมเบียร์เนี่ยอย่าไปคิดว่าเรานุ่งห่มจีวรแล้วไปแล้วก็จะไปกระหน่ำเขา นะบางทีเนี่ยมัน ไปปกป้องอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ท่านรู้ท่านดูคอมเมนต์ดูอะไรชาวบ้านหรือเปล่าไม่ต้องคอมเมนต์หรอกไปสัมผัสชาวบ้านจริงๆเนี่ยอย่าไปถามอย่าไปพูดไปคุยแต่กับคนที่ชอบเรา นะฟังโยมทั่วๆไปฟังคนกลางๆเขาบ้างว่าเขาเนี่ย นะ เดี๋ยวนี้เนี่ย เขาด้อยค่าพระขนาดไหนล่ะ แต่ที่เขาด้อยค่านะเขาก็ไม่ใช่ว่าเขาด้อยค่าเพราะเขาขาดภูมิปัญญานะ เดี๋ยวนี้จะไปปิดฟ้าด้วยฝ่ามือไม่ได้หรอกจะไปใช้คำว่าพุทธศาสนาใช้คำว่าภิกษุเนี่ย นะ ไปข่มโยมไป อันนี้โยมไม่ได้หรอก นะไม่ใช่ยุคสมัยแล้วอ่ะ ท่านทั้งหลายท่านรู้บ้างหรือเปล่าเนี่ยท่านก็ อยู่ในโซเชียลอยู่ในอะไรกันเยอะแยะทำไมไม่ดูกันบ้างว่า ชาวบ้านเขาสะท้อนอะไรยังไงมา ทีนี้ในเชิงที่จะเกิดประโยชน์เนี่ยพระพุทธเจ้าท่านก็สอน การชี้ขุมทรัพย์ การบอกข้อด้อยข้อไม่ดีเนี่ย สำหรับพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านถือว่าเป็นการบอกขุมทรัพย์ นะคือพุทธเจ้านี่ให้มองว่าคนที่มาติมาด่ามาว่าเราเนี่ย นะเป็นคนให้ขุมทรัพย์ ให้เราได้นำไปพัฒนานะ ไม่ใช่ว่าคนที่เขามาติมาด่ามาว่านี่หาว่าเขามาทำลายศาสนา นะอาตมาว่าเขา ไม่น่าจะทำลายศาสนานะดูแล้ว ฟังแล้วก็ยังไม่ได้สอนมิจฉาทิฏฐิยังไม่ได้พา ชาวบ้านชาวเมืองไป ทำเหมือนกับหลายๆท่านทำ เป็นธุรกิจพุทธพาณิชย์กันอยู่เลยอ่ะ ถ้าจะว่าไปอ่ะนะ นะ และครูบาอาจารย์สอนอาตมานี่สอนดีดี สอนว่า คนที่จะ ชี้ความไม่ดีของเราเนี่ยหนึ่ง คือคนที่รักเรา เป็นเพื่อนเป็นมิตรดีสหายดีเป็นเพื่อนดีของเรา เป็นมิตรดีของเราเนี่ยเขาก็จะชี้บอกข้อไม่ดีให้เรา อันนี้นี่เข้าใจได้นะเพราะว่าคน ปรารถนาดีต่อกันก็ต้องบอก กันอยู่แล้วนะ แต่ว่า จะได้ประโยชน์จากอีกส่วนหนึ่งคือ จะได้ประโยชน์จากคนที่เขา มีปัญญา นะ หรือไม่มีปัญญาเขา คนที่จ้องหาความผิดของเราเนี่ยแล้วคอยมาตำหนิเนี่ย ครูบาอาจารย์ก็สอนอาตมานะว่านั่นก็เอาประโยชน์ให้ได้ นะเอาประโยชน์ให้ได้นะจากคนที่เขา ขุดคุยหาความไม่ดีของเราแล้วเอามาตำหนิเอามาว่ามาบอกเรา เราก็เอาประโยชน์จาก คนแบบนั้นให้ได้ด้วยนั่นแหละได้ปฏิบัติธรรมมาก เพราะว่าคนเราก็ ธรรมดาเนาะคนเรา อะนะคนมาติมาว่าเนี่ย ถ้าไม่ใช่คนเคารพนับถือกันจริงๆเนี่ย นะสวนทันทีเลยนะ <laughs> เห็นไหม นะ แต่ว่าโยมเบียร์ก็ ก็สวนเก่งอยู่เหมือนกันนะ ถ้าจะว่าไปนะใครว่ามาก็สวนเก่งอยู่เหมือนกัน นะ พระว่ามาก็สวนหนักเหมือนกันนะ นะก็ก็ถ้าถ้าถ้าเป็นอาตมานะอาตมาว่าดีอ่ะนะพระจะได้รู้ตัวซะบ้างว่าอย่าใช้ความเป็นพระไปข่มฆราวาสญาติโยมเขาอะไรนักอะไรหนา ญาติโยมก็ ญาติโยมเขาก็ใช้ว่าไม่มีสมองไม่มีสติปัญญาที่จะ มาพูดมาโต้มาแย้งเพราะว่า ตำราหลักสูตรพุทธศาสนาก็เรียนคัมภีร์เดียวกันนะ นะเพียงแต่มองคนละมุมยืนคนละจุด พูดถึงอันนี้เคยได้ยินนะ นายชวนหลีกภัยนี่นะวัยแปดสิบกว่าปี สมัยเป็น ผู้แทนสมัยแรกเนี่ย นายชวนหลีกภัยนี่ได้ ได้เป็นสสดีเด่น ในเรื่องการใช้วาทะอาตมาจำไม่ได้ว่าเขาได้รางวัลอะไร แต่นั้นมันโอ้โห กี่ปีแล้วนี่จะหกสิบปีแล้วมั้ง <laughs> นายชวนหลีกภัยพูดคำไหนอะพูดกับมรวคึกฤทธิ์ปราโมชมั้ย พูด นะ พูดเรื่องจุดยืนนี่แหละ นะ นายชวนหลีกภัยบอกว่า ผมมีจุดยืนอยู่บนส้นตีนของผมเอง <laughs> โทษทีนะอย่าหาว่าอาตมาพูดคำหยาบ ดูเหมือนว่าอย่างนั้นนะแต่ว่าจริงๆแล้วความหมายก็คือผมมีจุดยืนอยู่บน เท้าของผมเองเนี่ย เพราะนั้นนี่คนแต่ละคนเนี่ย ยืนอยู่คนละที่ยืนอยู่คนละจุดในสายตาที่เรามองออกไปเนี่ย มันก็มองไม่เหมือนกันหรอก นะแต่ว่าความมองไม่เหมือนกันเนี่ยถ้าเอามาด่ามาว่ามานะทะเลาะเบาะแว้งกันมาทำให้ญาติโยมไม่สบายใจเหมือนกันนะ โดยเฉพาะพระนี่เนาะมันด่าว่าฆราวาสหรือว่าจริงๆพระบางรูปนี่ข้างๆคูๆถูๆไถๆไม่มีเหตุไม่มีผลไม่มีหลักการอะไรเลยโทษทีนะ นะ จะหาเรื่องด่าโยมเพราะปฏิฆะเพราะไม่ชอบใจไม่พอใจเท่านั้นเอง อย่างนี้ก็อาตมาว่าก็มันมันไม่ดีหรอกเนาะ นะเป็นพระเป็นเจ้าเราก็ อย่างนี้มันไม่ดีอาตมาว่านะ ก็ ทีมอเวนเจอร์ แต่อาตมาชอบมหารูปหนึ่งนะมหาสมบูรณ์ นะเพราะว่าไม่โกนคิ้วเหมือนอาตมาด้วย <laughs> เออเราก็มีเพื่อนเพิ่มขึ้นเหมือนกัน อ่าไม่โกนคิ้วนี่เนาะ นะอ้าวก็ว่ากันไปนะ นะก็ดูบรรยากาศไปด้วยนะญาติโยมทั้งหลาย อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่ไปประเทศอินเดียมา ก็ให้ดูภาพนะส่วนเรื่องบรรยายเนี่ย นะก็สรุปว่าอาตมานี่ก็ พูดตรงๆนะอาตมาก็อาจจะเป็นแฟนคลับโยมเบียร์อยู่นะ <laughs> นะ เพราะอะไรอ่ะ เพราะสิ่งที่โยมเบียร์พูดนะจริงๆอาตมาก็พูดมานานพูดมาตั้งแต่บวชตั้งแต่มาเรียนธรรมะนั่นแหละแต่ว่า เราพูดมัน ก็จังว่าเนาะ นะ มันไม่เป็นยุคเป็นสมัยมั่ง หรือว่าพูดไปมากพูดไปหนักเข้าก็ กลายเป็นอย่างโยมเบียร์โดนกล่าวหาอยู่เดี๋ยวนี้แหละ นะทำลายศาสนา <laughs> ทำลายอะไรยังไง จริงๆแล้วศาสนามีใครทำลายได้หรอคำสอนพระพุทธเจ้า นะ จะเสื่อมจะสูญไปก็เพราะการ เข้าใจไม่ได้ ภูมิปัญญาไม่ถึงเท่านั้นแหละที่ คือศาสนาศาสนาคือคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยจะเสื่อมสิ้นไปเนี่ย เพราะการ เข้าใจไม่ถึงคำสอนพระเจ้าคืออ่านภาษาเดียวกันนั่นแหละ นะแต่ภูมิปัญญาของแต่ละคนเนี่ย มันไม่ถึงคำสอนพระพุทธเจ้าก็จะเสื่อมไปเองอะไปเอามาก็ต้องไปทำพิธีไปอันนั้นอันนี้ไปสารพัดแหละ นะ ก็ นะญาติโยมทั้งหลายก็ นะใช้สติใช้ปัญญาเนาะในการ พิจารณาใคร่ครวญไตร่ตรองแต่สิ่งที่จะขอร้องก็คือว่า นะวิวาทะกันนี่อาตมาก็ถือธรรมดานะแลกเปลี่ยนกัน แต่อย่าโกรธอย่าแค้นอย่า นะตีอย่าฆ่าอย่าทำร้ายอย่าอะไรกันเลยเนาะ นะถึงขั้นไปลงไม้ลงมือให้นักเลงไปแอบตีแอบถีบเนี่ย บางทีมันก็ น่าเห็นใจเหมือนกันนะเพราะคนเราบางทีเนี่ยชีวิตเนี่ย เราก็ไม่รู้ว่าแต่ละคนมีกรรมมีวิบากอะไรยังไงมานะ นะแต่ว่าคนดื้อมากก็จะเจอหนัก ก็ธรรมดา นะของสังคมนะ คน ดื้อมากๆก็จะถูกสังคมบีบคั้นหนัก นะ ไม่ทนจริงไม่เจ๋งจริงก็สติแตกได้อย่างว่านะ แต่ว่า ก็ พยายามให้ ออกมาในมุมที่ดีที่สุดเนาะไม่เบียดเบียนกันเบียดเบียนกันด้วยวาจาก็เพราะว่านะอย่าไปเบียดกันถึง อย่าไปเบียดเบียนกันถึงขั้นลงไม้ลงมือ นะ แต่ว่าญาติโยมทั้งหลายที่เข้าไปว่าไปคอมเมนต์ไปอะไรก็ กรุณาใช้คำสุภาพนะโยมนะอันนี้ไม่ได้หมายความว่าที่อาตมานะ <laughs> กรุณาใช้คำสุภาพนี่คือ นั่นแหละ นะที่ เข้าไป ติไปว่าพระก็บางทีญาติโยมก็อาจจะ ใช้คำแรงไปหน่อยเหมือนกันนะอันนี้ก็ติงๆหน่อยนะพูดจาเอา ให้เป็นสัมมาวาจาก็แล้วกันคำแรงเนี่ยไม่ได้ผิดสัมมาวาจาหรอกแต่คำหยาบ เป็นมันผิดสัมมาวาจานะนะเอาเจริญธรรมนะ